สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่ง 50 บาท แต่ถ้า 3 ต้นจัดโปรส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง สนใจโทร 064-931-0997 เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยน้องก้อยรับสายนะครับผม รบกวนพี่ๆที่ยังไม่เคยซื้อบอนจากสวนผมรบกวน add ก่อนจะ add ไลน์รบกวนโทรมาก่อนนะครับพี่ๆรบกวนโทรมาก่อนเนาะเดี๋ยว add ไลน์เพิ่มมาแล้วส่งรูปมาทางผมจะไม่เห็นนะครับพี่รบกวนโทรมาบอกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะได้ เมมชื่อพี่ๆเข้าไปเนาะไลน์จะได้เด้งตรงกันอ่ะ มาครับจัดหน้าเบาๆเปิดร้ายต้นแรกให้เลยต้นนี้มณีล้อมเพชรครับพี่หน้า original สวย เข้มดุดันไม่เกรงใจใคร450ครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้หน้า original นะครับหน้าชมพู หวานหวานน้ำตาลชิดซ้ายผมบอกเลยกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่450มณีล้อมเพชร หน้า original นี่450 บาทครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฟอร์มสวยด้วยด้านนี้เป็น หยกจักรพรรดิครับพี่เป็นไม้ใบกลมด่างเหลืองนะครับหยกจักรพรรดิ450 บาทครับฟอร์มกระถาง4แต่ล้นมาก up 6ได้เลย ไซส์กระถาง6มีเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้อีกต้นนึงครับพี่หยกจักรพรรดิด่างเหลืองใบกลม สวยมากครับพี่ใครสายใบกลมมันนี่ สายด่างเหลืองนะพี่เนาะสวยๆ หยกจักรพรรดิครับพี่450 บาทนี่ด่างเหลืองใบกลม สวยๆจ้า เดี๋ยวถ้า up นี่คือดูใหญ่เลยแหละพี่เพราะว่าอันนี้น้องอยู่ในกระถาง4เนาะ up 6นี่คือแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มผมบอกเลยว่าใหญ่บึ้มบั้ม มณีล้อมเพชร มีต้นนี้แล้วเนาะ450นะพี่หน้า original แล้วก็มีต้นนี้ฟอร์มนี้กระถาง 5.5 เช่นกันครับพี่ ใบใหม่เปิดด่างมาสวยเลยมณีล้อมเพชรหน้า original อีกต้นหนึ่งครับพี่450 บาทครับพี่450 บาทมณีล้อมเพชรหน้า original นี่ ด่างสวยๆเช่นกันครับพี่ด่างสวยๆฮับครึ่งฮับครึ่ง จัดไปแล้วก็มีตรงนี้ครับพี่เป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับลูกไม้ด่างเหลืองชมพูเหลือง ใบใหม่เริ่มมาเหลืองแล้วใบแรกๆมาชมพูครับพี่ใบใหม่เปิดเหลืองมาเลยสวยเลยกระถาง6นิ้วครับลูกไม้แยกหน่อ350 บาทครับพี่350ลูกไม้ แยกหน่อด่างชมพูเหลืองสวยๆจ้ะชมพูเหลืองสวยๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นเทพสายรุ้ง ไม้มีหัวกระถาง 5.5 ครับพี่ไม้มีหัวแล้วก็มีหน่อมาแล้วจ้าดูหน่อดูหน่อน้อง หน่อด่างสวยมาเลยหน่อด่างสวยมาเลยเทพสายรุ้งนะครับเทพสายรุ้งหน้าเหลืองทองเนาะอันนี้ดูนี่ฟอร์มต้นแม่เขาพี่ฮาร์ปครึ่งเลย ต้นนี้เทพสายรุ้งพร้อมหน่อครับพี่หัวพร้อมหน่อ450แล้วกันครับพี่ 5.5 นิ้วต้นใหญ่ๆคุณแม่พร้อมหน่อเทพสายรุ้ง450พร้อมหน่อคุ้ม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 ผมบอกเลย ด้านนี้เป็น มงกุฎดอกส้มมงกุฎดอกส้มครับพี่ไม้ทางสวนไม้สวยๆฝากไว้ด้วยนะครับพี่อ่ะ ให้ดูเต็มฟอร์มก่อนนี่มงกุฎดอกส้ม550 บาทครับพี่ ด่างชมพูเดี๋ยวด่างชมพูส้มเนี่ยใบนี้ออกด่างส้มนะพี่นะครับใบนี้ออกชมพูเป็นไม้ด่างชมพูส้มเม็ดขาวแดงสวยๆครับพี่ นี่ 550 บาทครับมงกุฎดอกส้มด่างสวยๆ ไม้ทั้งสวนฝากไว้ด้วยจ้า ด้านนี้เป็นลูกไม้ผ่าครับพี่ลูกไม้ผ่าด่างชมพูเนาะ300 บาทครับ ลูกไม้ผ่าหน้าหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ300 บาทครับพี่ต้นนี้ลูกไม้ผ่า ด่างสวยหวานหวานเจี๊ยบเลยนี่ หน้าชมพูหวาน เอาหลวงตาใหญ่หน่อยละกันนี่ตอนนี้กระถาง 5.5 ครับพี่หลวงตาเมืองใหญ่ๆหน้าเข้มดุดันไม่เกรงใจใครสวยมาก นี่ด่างได้ด่างดีหลอดใหม่ก็ด่างออกมาเลยนะครับพี่หลอดใหม่ก็ด่างออกมาเลยจ้ะนี่ใบ ให้ยกมุมสูงมุมสูงนี่ฟอร์มเต็มครับพี่กระด่าง 5.5 ต้นใหญ่ๆ หลวงตาเมือง 700 บาทครับพี่ตัวนี้จัดไป700หลวงตาเมืองนี่หน้าเข้มๆไม้หน้าสวยส่วนผมขายแต่ไม้หน้าสวยครับพี่ไม่มีไม้ลุ้นนะครับ <laughs> พี่ที่แบบ ผมเห็น พี่บางคนละกันคอมเมนต์เอ้ยไม้แบบว่า ไม้แพงถ้าพี่จะซื้อ ไม้สมมติว่าหลวงตาเมืองใช่ไหมผมขาย700ถ้าพี่ไปซื้อหลวงตาเมืองในราคา50 บาทหรือ100นึงพี่จะได้เป็นหลวงตาเมืองลุ้นนะครับ หรือมันจะป้ายกับแอมใส่แค่ขอบใบ จิเดียว จิเดียวจิเดียวถ้าเป็นไม้พวกนั้นนะผมก็มีเยอะที่ผ่ามาแล้วมันไม่ค่อยด่างนะพี่เนาะผมจะ ไม่มาปล่อยเอาไว้นอกตู้ เอาไว้นอกตู้อันนี้คัดแต่ไม้หน้าสวยๆมาปล่อยจ้ะ รับรองพรีเมียมพรีเมียมครับพี่พรีเมียมพรีเมียม หลวงตาเมืองตอนนี้700ครับพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถาง 5.5 ยกให้ดูเลยยกให้ดูเลย นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ หน้าเทพๆจ้ะหน้าเทพๆหลวงตาเมือง แล้วก็มีศิลาหุ้มทองหน้านี้ครับพี่ชมพูทองใบร่างชมพูใบใหม่เปิดหน้าทองสวยเลยต้นใหญ่350 บาทครับศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองนะครับ350 350ศิลา หุ้มทอง ต้นใหญ่หน้าสวยๆครับ แล้วก็มีไม้ต้นใหญ่หน้าสวยกระดูกเข้มๆต้นนี้ชื่อว่าวังสำราญครับพี่วังสำราญกระถาง5 นิ้วกระถาง5 นิ้วพี่ดู เป็นไง กระดูกสวย เข้มปัดเข้มปัด วังสำราญ300 บาทครับพี่ต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่ยกให้ดู นี่วังสำราญ ต้นใหญ่ๆเลยครับพี่กระดูกเข้มๆกระดูกเข้มๆต้นใหญ่ๆเลย วังสำราญ300 บาทครับกระดูกชมพูเข้มด่างสวยเลย วังสำราญต้นใหญ่ตั้งแม่ ถัดมาด้านนี้ มีไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อเล็บมังกรครับพี่เล็บมังกรเอา ต้นนี้ละกัน ผมเด็ดใบมันใบเสียผมเห็นผมเป็นคนที่แบบ เห็นแล้วมันนะพี่ <laughs> ใบเสียที่ชอบเด็ดทิ้งเด็ดไปเลยครับพี่ไม่ต้องเสียดายเนาะไม่ต้องเสียดายน้องจะได้เอาสารอาหารไปเลี้ยงใบใหม่ครับพี่ นี่เด็ดไปเลยเดี๋ยวน้องก็มีใบใหม่ ต้นนี้ไม้หน่อเล็บมังกรเล็บมังกร ไม้แยกหน่อ250 บาทครับพี่250ไม้หน่อใบหอกด่างเล็บมังกรเม็ดแดง สวยๆจ้ะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ แล้วก็ต้นนี้ ไม้แยกหน่อเพชรบ้านปทุมครับพี่300 บาทเพชรบ้านปทุม ป้ายแจ่มๆไม้แยกหน่อ มีหัวมีเขี้ยวโตไวป้ายสวยครับพี่ป้ายสวย ถัดมาอันนี้ใบกลม ใบกลมกระถาง 5.5 นิ้วชื่อว่าเทพบุตรครับพี่เทพบุตรป้ายชมพูออกม่วงกระดูกม่วงนะพี่ป้ายชมพูป้ายชมพูแบบอมม่วงเลยไปทางโทนม่วงเนาะใบกลมใบกลม350 บาทครับพี่เทพบุตรกระถาง 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้ว แล้วก็มีลูกไม้ผ่าหน้าหวานตรงนี้ต้นหนึ่งนะพี่ ต้นนี้ฟอร์ม ใหญ่ๆสวยๆ350ครับต้นนี้ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่350ลูกไม้ผ่าหน้าหวานนะครับหน้าชมพูหวาน สวยๆจ้ะ เดี๋ยวไปดูทางฟากฝั่งนู้นกันบ้างครับ ทางนี้เป็นลูกไม้ผ่าหน้าหวานอีกต้นครับพี่350โอ้ยกระถางนี้มี2ต้น จัดไปเลยครับพี่คุ้มๆเอากระถางนี้ลูกไม้ผ่าหน้าหวาน350ฟอร์มกอครับพี่2ต้นในกระถางคุ้มๆ2ต้น2ต้นหน้าสวยหน้าหวานเลย นี่350กระถาง5นิ้วนะครับมี2ต้นในกระถาง คุ้มๆต้นนี้ เทพอักษราเทพอักษราใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยเลยจ้ะเทพอักษราเทพอักษราอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอดึงใบ เสียทิ้งก่อนอ่ะนี่เทพอักษราครับพี่ใบใหม่ เปิดด่างเหลืองเทพอักษรา200 บาทครับพี่ หน้าเทพจึ้งๆเลยด่างสวยมาก ด่างสวยมากใบใหม่เปิดด่างเหลืองนะครับนี่ใบใหม่ใบใหม่ เหลืองสวยเลยเทพอักษรา200 บาทครับเทพอักษราสวยๆ ถัดมาด้านนี้เป็นรัชโลธรครับพี่กระถาง5รัชโลธรใหญ่ รัชโลธรใหญ่450ครับพี่ไซส์ใหญ่ๆ ตั้งแม่กันเลยไซส์แบบเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยใหญ่เบิ่มๆเลยไม่ดูใบมิดฝ่ามือต้นใหญ่มากกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่รัชโลธรหน้าหวานๆครับพี่ด่างชมพูสวยๆไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อันนี้450ครับรัชโลธรใหญ่ แล้วก็มี ต้นนี้โวอันนี้ มณีต้นนี้ไปแล้วนะครับไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วอ่ะ มีหลวงตาเมืองต้นนี้หลวงตาเมือง อันนี้จะออกแผงหน่อยนะครับพี่จะออกแผงเนาะ หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ออกแผงด่างขาวปกติเขาต้อง ด่างแดงด่างแดงใบพื้นใบเขียวเข้มด่างแดงอันนี้ออกด่างขาวมีแดงปนนิดหน่อยมีแดงขาวแล้วก็ใบใหม่จะออกเหลืองทองแล้วสะโพกตรงนี้พี่ออกด่างเหลืองทองแล้วหลวงตาเมือง ต้นนี้350ครับพี่ ออกหน้าแผงสวยนะแผงสวยคล้ายๆพวกมณีครับพี่ผ่ามาจะมีหน้าปกติ มีทั้งหน้าปกติแล้วก็หน้าแผงเนาะพวกเหมือนพวกมณีพวกน้ำบางนวลพวกนี้หลวงตาเมืองก็เช่นกันครับจะผ่ามาจะได้ทั้งหน้าปกติและหน้าแผง อย่างต้นนี้จะออกหน้าแผงครับพี่350สวยเช่นกันจ้ะ สวยเช่นกันนี่สะโพกทองสะโพกออกทองแล้ว หน้าแผงก็ถามว่าสวยยังไงก็เขาหลากหลายนี่มีเนาะด่างขาวด่างแดงด่าง ออกเหลืองทองได้อย่างนี้ครับพี่ ถ้าหน้า original หน้าปกติก็จะออกด่างแดงอย่างเดียวอาจจะมีทองตอนโต โตเต็มที่อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้หนุมานประสานกายครับ300 บาท ป้ายสวยแจ่มแจ่ม หลอดใหม่มาแล้วจ้าป้ายสวยทุกใบไม้มีหลุดครับพี่หนุมานประสานกาย300 บาท ด้านนี้สีกาญจนาภิเษกครับพี่ ด่างชมพูเนี่ยขอบใบทองเลย ทองสวยแบบสวยสะท้อนแดดเลยครับพี่450ครับพี่สีกาญจนาภิเษกนะครับ หน้าเทพไม้แร ด่างชมพูขอบใบทองทอง สวยๆจ้ะ สีกาญจนาภิเษก450 บาทครับผม ด้านนี้สีคุณเปิ้มสีคุณเปิ้มไม้มีหน่อมี เดี๋ยวนะผมดูให้ครับพี่น่าจะ2หน่อรวมกันอยู่ตรงนี้ นี่ น่าจะ2หน่อรวมๆกันอยู่ตรงนี้ครับพี่แล้วก็นี่ต้นแม่ ป้ายเข้มสวยมาก สีคุณปื้ม450 บาทครับพี่พร้อมหน่อไม้หัวพร้อมหน่อกระถาง5นิ้ว คือแม่นี่คือ ด่างเข้มมากนะพี่เข้มสวยเลย จะออกชมพูแล้วเมื่อออกชมพูแล้วสวยสวย พร้อมหน่อนะครับพร้อมหน่อพร้อมหน่อสีคุณปื้ม450ครับพี่ ต้นใหญ่เอาไปอัพลงกระถาง10ได้สบายสบายผมบอกเลยต้นใหญ่มาก แล้วก็ด้านนี้ เศรษฐีเรือทองครับพี่ใบใหม่เปิดด่างเลื้องทองสวยเปิดใบเปิดด่างเลื้องทองสวยเศรษฐีเรือทองหลอดใหม่มาแล้วจ้า เศรษฐีเรือทอง300 บาทจ้ะ จะเรือนซะแล้ว เรือทองเรือนะไม่ใช่เรือนนะเศรษฐีเรือทองครับ นี่ เปิดใบใหม่เปิดหน้าทองสวยๆหลอดใหม่มาแล้วจ้า300ครับพี่เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทอง ด้านนี้ณเมืองนนท์ใบใหม่แจ่มๆอ่ะต้นนี้ชื่อว่า เทพชุมนุมครับพี่ไม้ด่างป้ายสวยๆใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยเขาเป็นด่างแล้วก็ด่างป้ายนะพี่คำว่าด่างป้ายนี่คือด่างแล้วก็ป้ายขอบใบเข้ามาหากลางใบแบบนี้ครับพี่ นี่ ด่างป้ายครับพี่กระถาง 5.5 นะพี่เทพชุมนุม เทพชุมนุม ไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่600 บาทครับ 5.5 นิ้ว ไม้ rare ตัวใหม่ ชื่อว่าเทพชุมนุม กระดูกเข้มๆใบใหม่เปิดด่างเหลืองด่างขาวเหลืองในต้นเดียวกันครับพี่ ยกให้ดูกระถาง 5.5 ต้นใหญ่ๆ นี่ไซส์แม่พันธุ์กันเลย 600 บาทเทพชุมนุมอ่ะแล้วก็มีมณีล้อมเพชรหน้า original ต้นใหญ่นะพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ กระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้เลยต้นนี้เลยนี่ หน้า original ใหญ่ๆ สวยๆ ยกให้ดูทีหนึ่งนี่ ต้นใหญ่มาก มณีล้อมเพชรหน้า original หลอดใหม่มาแจ่มมาเลยจ้าหลอดใหม่มาแล้วจ้าต้นนี้ อ่ะ1,000 บาทครับพี่ต้นนี้1,000 บาท ใครชอบไม้ใหญ่นะครับ มณีล้อมเพชรหน้า original เนาะพี่หน้า original เนาะ ทำยากจะจัดกว่าจะได้ผ่าได้ด่างขนาดนี้นะพี่ เขียวเป็นดงมณีล้อมเพชรเนี่ย ยิ่งหน้า original ยิ่งทำยากนะพี่หน้าแผงว่าทำยากแล้วหน้า original ทำยากยิ่งกว่านะครับนี่กว่าจะได้เลี้ยงได้ไซส์ใหญ่แล้วให้มันด่างแบบนี้นะครับพี่ รุ่นนี้อีกไม่นานก็มีหน่อครับพี่เลี้ยงอีกแป๊บเดียวก็ได้หน่อแล้วต้นนี้ 1,000 บาทกระถาง 5.5 นิ้ว มณีล้อมเพชรหน้า original นะครับพี่ จัดไปครับจัดโปร3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร 064-931-0997 นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ